ถ้าเกิดว่าเราเห็นอากาศยานนะครับไม่ทราบฝ่าย มีทิศทางเข้ามาในประเทศเรานะครับเราก็จะสั่งเครื่องบินขึ้นสกัดกั้น ฝั่งตะวันตกเราก็ใช้จากกองบินสี่ฝูงบินสี่ศูนย์สามและสิบหกนะครับสามารถเอาวิ่งขึ้นภายในห้านาที
พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศได้ให้สัมภาษณ์กรณีการดูแลพื้นที่ตามแนวชายแดนหลังรัฐบาลมีนโยบายปราบปรามยาเสพติดว่ากองทัพอากาศปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วเรามีการแจ้งเตือนให้หน่วยบินสกัดกั้นหากเห็นว่ามีอากาศยานไม่ทราบฝ่ายมีทิศทางเข้ามาในประเทศเราตอนนี้ฝั่งตะวันตกจะใช้เครื่องบินจากกองบินสี่ฝูงบินสี่ศูนย์สามเครื่องบิน F สิบหก สามารถบินขึ้นภายในห้านาทีซึ่งเรามีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืนที่ผ่านมามีข่าวเห็นแล้วว่ามีการบินเข้ามาทิศทางประเทศเราประมาณห้าไมล์จึงได้สั่งการบินสกัดกั้นและบินลาดตระเวนต่อเพราะเรามองว่าอธิปไตยเหนือน่านฟ้าเป็นของเราซึ่งมีการแจ้งเตือนและป้องปราม
ครับก็กองทัพอากาศก็ปฏิบัตินะครับตามตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับเรามีหน่วยบินสกัดกั้นและมีการแจ้งเตือนหน่วยบินสกัดกั้นถ้าเกิดว่า เราเห็นอากาศยานนะครับไม่ทราบฝ่าย มีทิศทางเข้ามาในประเทศเรานะครับเราก็จะสั่งเครื่องบินขึ้นสกัดกั้น ตอนนี้ถ้าเกิดว่าฝั่งตะวันตกเราก็ใช้จากกองบินสี่ฝูงบินสี่ศูนย์สามและสิบหกนะครับสามารถเอาวิ่งขึ้นภายในห้านาทีนะครับนอกจากนี้เราเรามีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืน นะครับก็ที่ผ่านมาอย่างที่เป็นข่าวที่เห็นนะครับก็มีทิศทางเข้ามาในประเทศเรา แล้วก็ประมาณห้าไมล์แล้วก็สั่งเครื่องบินที่สกัดกั้นแล้วก็บินลาดตระเวนต่อ ก็ เรามองว่า อธิปไตยเหนือน่านฟ้าก็เป็นของเรานะครับยังไงก็แล้วแต่ก็มีการแจ้งเตือนมีการป้องปรามแล้วก็ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจครับ
นี่มันเกิดจากการผลกระทบจากที่เราไปตัดไฟอะไรเขาหรือเปล่าทำให้เขาออกมา
อ๋อไม่ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนวิ่งขึ้นนี่เกิดก่อนเกิดก่อนที่จะมีการตัดไฟนะครับครับ
เราได้คุยกับทางผบ.ทอเมียนมาก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมเรื่องความร่วมมือเรื่องชายแดน
ครับจริงๆมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ สุดท้ายเราก็คงต้องมองถึงเรื่องของอธิปไตยของเรานะครับคือเราอาจไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ลุกล้ำเข้ามาเราคงต้องมีการปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่ของเราครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ